กรณีชายชุดดำที่มีการนำมากล่าวหาผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่องแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะหาหลักฐานมาชี้ชัดได้นะคะว่าผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นมีตัวตนจริงหรือไม่ทำให้มีเค้าลางนะคะว่าสุดท้ายจะมีบทสรุปเช่นเดียวกับผังล้มเจ้าที่ถูกอุปโลกขึ้นทำลายคู่แข่งทางการเมืองในช่วงที่มีการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งพนักงานสอบสวนก็คือผู้มีบทบาทสำคัญในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ติดตามรายละเอียดในคอลัมน์อัพเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัพเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องกรณีชายชุดดำวาทกรรมซ้ำซากซ้ำรอยผังล้มเจ้า ทำท่าว่ากรณีชายชุดดำกำลังเดินไปในร่องรอยเดียวกันกับกรณีผังล้มเจ้า แม้จะเคยอึกทึกครึกโครมเป็นอย่างสูงในห้วงภายหลังสถานการณ์ขอคืนพื้นที่เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้รับการโหมประโคมในห้วงก่อนกระชับวงล้อมก่อนการล้มเป็นใบไม้ร่วงนับแต่วันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่แล้วก็ค่อยเงียบหายไปเป็นลำดับ หากประเมินจากถ้อยแถลงหลังสุดของพันตำรวจเอกประเวศมูลประมุขหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ เก้าสิบแปด ศพในเหตุการณ์สลายการชุมนุมเดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็จะมองเห็นเงื่อนงำ เงื่อนงำอันดำมืด ยังไม่ปรากฏว่ามีหลักฐานใครถูกชายชุดดำยิงบาดเจ็บหรือเสียชีวิต มีเพียงคลิปภาพแต่ที่ถนนราชดำเนินและบ่อนไก่เท่านั้น จึงพยายามหาหลักฐานว่าชายชุดดำที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มเจ้าหน้าที่และทำร้ายเจ้าหน้าที่เป็นใคร เป็นความพยายามของกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นความพยายามของเจ้าพนักงานสอบสวน น่าสงสัยที่ว่าน่าสงสัยเพราะว่ารัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยเอ่ยอ้างถึงชายชุดดำอย่างถี่ยิบและมากเป็นพิเศษ อย่าว่าแต่กรณีเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลย แม้กระทั่งเหตุการณ์การตาย หก ศพที่วัดปทุมวนารามเขตอภัยทานกลางเมืองในตอนค่ำของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็อ้างถึงชายชุดดำ แม้ประจักษ์พยานที่ให้การต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ไม่ว่าจะเป็นนายจักรพงศ์พนาสิริวรพัฒน์ไม่ว่าจะเป็นนายเพิ่มสุขใจเย็นจะอ้างตรงกันว่า เป็นการยิงโดยเจ้าหน้าที่ มองขึ้นไปบนรางรถไฟฟ้าเป็นคนใส่ชุดลายพรางถือปืนเล็งลงมา ผมกลิ้งตัวหลบกระสุนแต่ก็ถูกยิงบริเวณก้นและโคนขาจนถึงตอนนี้ผมยังเชื่อว่าการยิงลงมาเป็นการพยายามฆ่าเพราะผมก็ไม่ได้มีอาวุธหรือต่อสู้ เป็นชายในชุดลายพรางมิได้เป็นชายชุดดำ ทั้งๆที่จากเหตุการณ์เดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ในตำแหน่งจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ก็ไม่มีการพิสูจน์แม้ ดี เอส ไอ จะร้องถามครั้งแล้วครั้งเล่ามิดอิ่มซิม ภาวะไม่มีหลักฐานไม่ว่าพยานวัตถุไม่ว่าพยานบุคคล จึงส่อในว่ากรณีชายชุดดำจะดำเนินไปอีรอบเดียวกันกับกรณีผังล้มเจ้าคือเสมอเป็นเพียงวาทกรรมเสมอเป็นเพียงข้อกล่าวอ้างที่หยิบยกขึ้นมาในที่ประชุมศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช เพื่อสร้างความชอบธรรมและสร้างเงื่อนไขให้กับสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ใช้กระสุนจริงในการต่อมา ไม่ว่าที่บ่อนไก่ไม่ว่าที่ซอยราชปารภไม่ว่าที่ดินแดง แต่เมื่อมีการตายเกิดขึ้นรวมแล้ว เก้าสิบแปด ศพ แต่เมื่อมีการบาดเจ็บเกือบ สองพัน คนกลับไม่มีหลักฐานบ่งบอกใดๆเลย ในที่สุดผังล้มเจ้าก็เหลว และขณะนี้เริ่มมีสัญญาณบ่งชี้แล้วว่า กรณีชายชุดดำก็เสมอเป็นเพียงข้อกล่าวอ้างวาทกรรมลอยๆไร้รากฐานเพราะแม้กระทั่งคดีครอบครองอาวุธที่ถูกกล่าวหาว่าใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของทหารศาลจังหวัดพระโขนงก็พิพากษายกฟ้องทุกข้อกล่าวหาเลื่อนลอยว่างเปล่า ความพยายามของพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษต่อกรณีชายชุดดำน่าสรรเสริญ น่าสรรเสริญเหมือนกับความพยายามหาข้อสรุปต่อกรณีผังล้มเจ้าเพียงแต่ว่าแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะจากรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะให้ความร่วมมือหรือไม่เพียงใด ตรงนี้แหละสำคัญ